สวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องลุงป้าน้าอาทุกคนนะเจ้า ตี้อยู่ตังบ้าน วันนี้ยายต้อยพากิ๋น ขนมจีน น้ำยาปลากระป๋องเจ้า วันนี้เฮามากิ๋นเลยนะเจ้า ขนมเส้นมันจะบ่เป๋นเส้นน้อย เพราะว่าใส่ตู้เย็น ราดเลยนะ ขนมจีนใส่น้ำยาปลากระป๋องเจ้า มีผักกับ หัวหอม ผักกาด ผักชีลาว วันนี้มีเจ้าทุกคน หนังไก่ทอด เทเลยนะ มีแคบหมู เฮามากิ๋นกั๋นเลยเนาะ หิวข้าวแล้วเวลานี้ ขอใจ๊จ้อนแล้วนะนี่นะ น้ำมันย่อย ปลากระป๋อง มีอยู่หลังบ้าน ห้องครัว ก็มาจัดขนมเส้นปลากระป๋องดีกว่า กิ๋นง่ายๆ อะ ขนมเส้นมันบ่เป๋นเส้นนะเจ้า ใส่ตู้เย็นไว้ ก็เลยเอาไปลวก มันก็เลยหัก บ่เป๋นเส้น หนังไก่ทอด น้ำมันอยู่ปื้น มันแบบเป็นเส้นต่อไหน พอใส่ตู้เย็นไว้2 วันละ แล้วเอามาลวก ลวกมันก็หักเอา เมนูง่ายๆ กินง่ายๆ ในตู้เย็นมีปลากระป๋อง มีผักอยู่ ก็เลยจัดเมนูขนมเส้นปลากระป๋องไปเลย กิ๋นเบาๆ เจ้า เพราะว่ากิ๋นเผ็ดนัก ท้องบ่ค่อยไหว ช่วงนี้ต้องพักต๊องก่อน หนังไก่ หนังไก่ทอด อิ่มแล้วนะเจ้า ก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามในช่องยายต้อยพากิ๋นตวยนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ และอย่าลืมนะเจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่หื้อพลาดคลิปใหม่ๆ นะเจ้า ขอบคุณเจ้า